สิเลี้ยงหลายปลาให้รวมกันไว้ นี่แหละครับ บ่แม่นว่าสิได้เลี้ยงตั้งแต่ปลาเข็งอยู่ในนี้ แต่ปัญหาตรงนี้ละไว้ก่อน เพราะว่าเฮางบบ่หลาย เฮาต้องเฮ็ดส่ำตามงบเฮา เฮาลองเลี้ยงเบิ่ง เฮาก็ต้องเฮ็ดน้อยไปหามากเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือคนเฮางบน้อย เฮาก็ต้องเฮ็ดไปตามงบ หรือว่าตามกำลังของเฮา แรงบ่ค่อยหลาย เฮาก็ต้องเถิบไปเรื่อยๆ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาเข็ง นี่ครับผม อยู่ข้างเถียงนาเฮาเนาะครับเนาะ เฮาก็เฮ็ดเถียงนาน้อยนี่ครับ พอได้อาศัยร่มเงาเพิ่น แล้วก็จะเป็นเวลาเฮาก็สิได้หม่องนั่งพักผ่อนอยู่เถียงนาเฮาเนาะครับเนาะ เวลาเฮาได้ปลา นี่ก็คืออยากกินปลานี่ก็เอาเบ็ดหรือว่าเอาแหเฮานี่มาตึกเอาได้เลยครับ เฮาก็เลี้ยงไว้นะ เวลาเฮาก็สิได้นั่งหย่อนขานี่ครับ อยู่ในหนองเฮานี่ ซิดปลาอยู่นี่เลยครับ ตกขึ้นมาแล้วก็เอาขึ้นมาให้ดังไฟขึ้นเลย อยู่ข้างๆนี่ ปิ้งย่างกินได้เลยครับ ให้มันง่ายที่สุดกับการเฮาอยู่กับไร่กับนา หาอาหารให้ได้ง่ายที่สุดเนาะครับเนาะ ก็เลยกลายเป็นเฮ็ดไว้อยู่กับท่งไร่ท่งนา อยู่ข้างบ้านบ่าวนองนี่นะครับผมเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็อยู่กับท่งไร่ท่งนา ก็บ่ไกลจากในหมู่บ้านปานใดดอกครับพี่น้องครับ ประมาณกิโลหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ย่างไปหั่นก็ถนนใหญ่นี่ก็บ่ไกล ห้าสิบ เมตรนี่ครับ อยู่ใกล้ๆเด้อครับเด้อ เพราะว่าก็คือเฮาอยู่กับท่งไร่ท่งนา มักอยู่แบบธรรมชาติครับผม นี่แหละครับ นั่งเล่นชิวๆจั่งซี้ล่ะ สบาย นี่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาเข็งเหลืองใบโพธิ์เฮานำแหน่นะครับเนาะ ว่าน้ำเพิ่นก็เริ่มลดแล้ว เฮาจะเอาน้ำมาเติมใส่หนองนั้นแหน่ พอให้ฮอดหน้าฝนเนาะครับเนาะ เฮาก็จะบ่ได้เติมน้ำใส่อีก เพราะว่านี่คือดีแน่ บ่ได้ ของเพิ่นนี่สิเป็นขี้ดินเหนียวหรือว่าขี้ดินดากบ้านเฮานี่เนาะครับเนาะ ก็เลยกลายเป็นกักเก็บน้ำอยู่ได้โดนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเลาะชมสวนอัปเดตเบิ่งปลาเฮาไปเรื่อยๆ กับไร่กับสวนเฮาคือเก่าเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับ น้ำในบ่อนี่ก็เริ่มสิลดลงไปแหน่จักหน่อย มื้อนี้ล่ะครับผมเนาะ เฮาจะเอาน้ำมาเติมใส่ไว้ เฮาจะเอาน้ำจากในหนองสาใหญ่เฮาครับผม มาเติมใส่ในบ่อเฮาแต่ละบ่อ นี่มาเบิ่งปลาเฮานำแหน่ ปลาเข็งเหลืองใบโพธิ์ พู้นครับ น่ะ ว่าแต่ให้อาหารเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ในกระชังไว้คือเก่า สักไว้ ไส้ของเพิ่นนี่ก็เริ่มสิปิ้งได้แล้วครับผม นี่ปิ้งย่างได้แล้ว โอ้ นี่แหละครับ เฮาก็จะเอาผักใส่อยู่ประมาณนี้ เวลานั้นมันก็จะขยายพันธุ์ได้ไว กะว่าเพิ่นแน่นหลายเฮาก็เอาออกเนาะครับเนาะ เอาออกแล้วก็คือให้เพิ่นเหลือไว้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง สิบ่แน่นเกินไป เวลาปลาเฮาก็จะมีหม่องได้มาเล่น คือเฮาสิมาให้อาหารเพิ่นนี่แหละครับเนาะ สำคัญแล้วก็คือเฮาสิได้เห็นตัวปลา นี่ครับผม ข- ขนาดไซส์ของกระชังตรงนี้เนาะครับเนาะ ก็อยู่ประมาณสองคูณสามพี่น้องเด้อ นี่ก็คืองบหลักร้อยเด้อครับเนาะ บ่าวน้องก็เฮ็ดงบหลักร้อยแค่นั้นพี่น้องเด้อ ก็ได้ไม้ไผ่นี่ครับ ตามสวนเฮานี่พี่น้อง ปลูกไว้ ไผ่กิมซุง ปลูกไว้ได้ใส่ลำ แล้วก็ได้หน่อมาเป็นอาหารแกงกิน ต้มยำทำแจงได้เบิดครับ ร่มเพิ่นนี่ก็เป็นฮ่มเป็นเงาให้เป็ดเฮานี่ เลี้ยงเป็ดไปนำ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด หลายชนิดหลายอย่าง เลี้ยงปลา นี่ครับผม เลี้ยงปลานอนนา นี่นะเนาะครับเนาะ บ่าวน้องก็อยู่ประมาณนี้ ผักพายผักกระจองเฮานั่นเริ่มเพลี้ยลงพี่น้อง เพลี้ยเพิ่นลง เดี๋ยวจั่งจะเอา กำลังหมักน้ำขี้เถ้านะครับเนาะ จากเถ้าถ่านเตาเฮานี่แหละครับผม มันเฮานึ่งข้าว เฮาก็เอามาหมักไว้จักสองสามคืน ให้เพิ่นตะกอนตกลงไป แล้วก็เฮาจะเอาน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ มาฉีดพ่นไล่เพลี้ยไล่แมลงของเฮา ตรงนี้ก็กำลังลองมาพ่นเบิ่งแล้ว เริ่มได้ผลแน่ครับ เดี๋ยวเฮาก็พ่นไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ในบ่อนี่ก็สิเป็นบ่อปลารวมไว้คือกันครับ เฮาก็จะรวมไว้หลายๆปลา ข้างๆนี่ก็จะปลูกผักกะแยงใส่ โอ้ ปลูกผักกะแยงใส่ข้างนี่ก็กลายเป็นเขียว เขียวดีแฮงเลยพี่น้องเด้อ นั่น เขียวชอุ่ม เดี๋ยวจะได้เอาผักกะแยงเนี่ยมาใส่อีก ผักกะแยงเขียวดีเลย เขียวหวนๆเลยผักกะแยงเฮา สิได้เอาผักกะแยงมาใส่ข้างๆ นี่โซนทางนั้นก็จะเป็นปลา หลายๆปลารวมกันเลย แต่ว่าบ่อนี่สิปลากดเหลืองครับ ปลากดเหลืองสิหลายเด้อ แปดสิบกว่าโตอยู่ครับนี่ บ่อนี่ บ่อปลา เลี้ยงไว้เป็นบ่อปลากดเหลือง ปลากดเหลือง แล้วก็จะเป็นปลาตะเพียน ตะเพียนกับปลานิล ส่วนหลายนะครับเนาะ บ่อนี่ กดเหลืองนี่สิหลายเติบอยู่ครับ ปลาทับทิม ปลาจระเม็ดก็มี ปลาจระเม็ดครับผมเนาะ แต่ปลาทับทิมมันเอามาปล่อยไว้นี่บ่ค่อยเห็นเลยครับ ปลาโตสีออกส้มๆ เฮาจักหน่อยนี่บ่ บ่เห็น สิเห็นแต่ปลาตะเพียนกับเป็นปลากดเหลือง กดเหลืองนี่ส่วนมากจะกลางคืนเด้อครับเด้อ สิได้เห็นโตเพิ่น กลางวันนี่บ่ค่อยออกมาให้เฮาได้เห็นปานใด เห็นก็ส่วนน้อยเนาะครับเนาะ เลี้ยงไว้แต่ละบ่อเฮา น่า ปลาเข็งก็กินอาหารดี คุณครับ ระบบน้ำของเฮาก็ยังให้คลองไส้ไก่อยู่ เดี๋ยวให้คลองไส้ไก่เต็ม เต็มแล้วเฮาก็จั่งจะมาเอาจากคลองไส้ไก่นี่แหละครับผม น้ำระบบน้ำเฮานี่ก็จะเอามาให้ในบ่อปลาเฮา ปล่อยลงไปในหนองนี่ครับ เบิดมื้อเลย ใส่ไดโบครับ ใส่ไดโบเฮาดูดขึ้นมาเนาะ ดึงน้ำขึ้นมา ให้ปลาเฮาได้กิน ถึงปลาตะเพียน ปลาอันนี้เฮา หลายๆชนิด เลี้ยงไว้ ตึกแหบาทเดียวนี่ เอาแหขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง ปลาตะเพียน ตะเพียนหลายแฮง โอ้ โอ้ กดเหลืองเริ่มสิเห็นหนวดแน่แล้วครับคุณ ปลากดเหลืองเฮาเริ่มสิมากินให้ได้เบิ่งแล้ว ปูดปูดปูด เดี๋ยวสิได้พาพี่น้องมาเบิ่งตอนกลางคืนนะครับผม เฮาจั่งจะได้เห็นโตปลากดเหลือง นั่นๆๆครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วเด้อนั่น ลอยลองๆมาเลย เริ่มตัวใหญ่แล้วเด้อครับเด้อ แนมสิไกลๆเนี่ยจักหน่อยพุ้น แนมสิไกลๆนี่เห็นแล้ว เห็น เห็นแล้ว ไซส์ของเพิ่นนี่คิดว่าโตรุ่น รุ่นนี้กำลังงาม รุ่นโตกำลังสิใหญ่ กำลังสิงาม โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาพอปิ้งเลยตัวพี่น้องพุ้น หลายตัวอยู่ครับ นี่ๆใกล้ๆนี่ก็มี นี่ อยู่ข้างกระชังเฮานี่ นั่นครับ นี่ ลอยอยู่ข้างกระชังเลย พู้น ตัวนั้นให้ตัวใหญ่พี่น้อง นี่แหละครับผม การได้เบิ่งปลานี่ก็คือ ได้เบิ่งฮอดปลาเข็ง ได้เบิ่งปลา พุ้น ปลากดเหลืองนี่ ปลากดเหลืองเริ่ม เริ่มขึ้นมาให้เฮาได้เห็นแล้ว เพิ่นเริ่มไซส์ใหญ่แล้วนะครับเนาะ ซื้อมาก็โตรุ่นน้อยอยู่ นี่ครับ ก็เลยได้ให้พี่น้องได้เบิ่งสองสายพันธุ์ เบิ่งปลาซิวเฮานี่ก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ เป็นปลาซิวนา ปลาซิวอันนี้เฮาธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ คือเพิ่นตัวใหญ่เพิ่นก็ได้กินอาหารจากในบ่อปลานำเฮานำแหน่ ก็เลยกลายเป็นปลาซิวตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่ ปลาซิวเฮาก็ลอยเต็มอยู่ ส่ำได้เลี้ยงปลาซิว ซิวนำเนาะครับเนาะ เพิ่นก็แพร่ออกลูกออกหลานหลายพี่น้อง ได้เบิ่งหลากหลายปลาอยู่ในบ่อเดียว ที่เลี้ยงหลายปลาให้รวมกันไว้ นี่แหละครับ บ่แม่นว่าสิได้เลี้ยงแต่ปลาเข็งอยู่ในนี้ ปลาเข็งนี่เป็นหยังคือบ่ปล่อยลงในบ่อดินเลยเนาะครับเนาะ ก็คืออยากปล่อยลงอยู่ครับ แต่ว่าเฮาก็จะได้จับเพิ่นขึ้นมาอีกคือเก่า ก็เลยกลายเป็นปล่อยลงในกระชังนี่เลยสิง่ายนะครับ ในนี้ไว้ขังไว้เลย เพราะว่าเพิ่นบืน บืนเก่ง บืนเก่ง ปลานี่บ่ต้องห่วงครับ เพิ่นจะว่าแต่ฝนตกน้ำจอกๆส่ำหนึ่งนี่ เพราะว่าหม่องนี้คือน้ำที่เป็นหม่องน้ำหุงไวนะครับเนาะ เป็นแอ่งกระทะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นต้องแก้ปัญหา ทุกปีก็คือปล่อยไว้ เคยเลี้ยงใส่แล้วครับเนี่ย เฮาต้องจับให้ทันอยู่ในภาย สามถึงสี่ เดือน ก็เลยกลายเป็นลองเบิ่งแล้ว ทดลองเบิ่งแล้ว แพแยงอ้อมข้างนี่ก็บ่ดีปานใด ก็เลยกลายเป็นเลี้ยงใส่ในกระชังไว้ นี่ครับ เฮาก็เลยสิแก้ปัญหาตรงนี้ละไว้ก่อน เพราะว่าถ้าไปซื้อในแพ แพกระชังมาก็สิหลายม้วนเติบนี่ครับ ก็สิตกเป็นเงินหลายบาทเติบเนาะ ก็สิกลายเป็นเงินพันหนึ่งพู้นล่ะครับ พันกว่า ก็เลยซื้อกระชังนี่แค่อยู่บ่กี่บาทนี่ครับ เอามานี่เฮ็ดนี่ไว้ก่อน เฮาก็อย่าเพิ่งไปเฮ็ดตัวนั้น มันสิเป็นงานใหญ่แฮง มันก็สิสามม้วนพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิตกเป็นเงินหลายบาท ก็เลยจะเอามาเฮ็ดเป็นกระชังนี่ก็ จากเฮาซื้อแพ เฮาก็สิได้ซื้อ ซื้อกระชัง แล้วก็สิได้ปลามาเลี้ยงนำ ตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นเงินพันหนึ่ง เฮาก็สิได้เทิงกระชังปลา แล้วก็สิได้ปลา ได้ฮอดอาหารนี่ครับ ก็เลยกลายเป็นเลี้ยงใส่กระชังไว้เลย เพราะว่าตรงนั้นเพิ่นสิหลายบาทแฮง เพราะว่าลองเอามาเฮ็ดมาแล้วก็สิตกไปอยู่ประมาณสามม้วนเนาะครับเนาะ สามม้วนก็ โอ้ ม้วนหนึ่งก็สิสองร้อยกว่าบาทครับผม สองร้อย เกือบสามร้อยนะครับเนาะ นั่นครับ ก็ไล่ไปก็สองม้วนก็หกร้อย เจ็ดแปดร้อยแล้วครับเนาะ สามม้วนก็ โอ้ย พันเตินพี่น้อง นี่เฮาก็เอามาเฮ็ดใส่ในกระชังให้ไว้ กระชังเฮาก็บ่กี่บาทนี่ครับนี่ สั่งเอาได้เลยเนาะ หรือว่าในนำตามร้านค้าต่างๆนี่ เฮาสั่งเอาแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ อยู่ได้โดนครับนี่ น่ะ เพราะว่าเฮางบบ่หลาย เฮาตามงบเฮา เฮาลองเลี้ยงเบิ่ง กะว่าเลี้ยงแล้วพอได้ขายปลาเข็งงวดนี้ ขายปลางวดนี้ เฮาก็จะกลายเป็นได้ซื้อกระชังมาใหม่ แล้วก็ได้ซื้อปลามาอีก ก็เลยกลายสิได้เป็นสองกระชังแล้วเนาะครับเนาะ เงินอีกเฮาได้ขายปลา ได้จากปลานี่ได้บ่ถึงพัน หรือว่าได้พันกว่าบาทนี่เฮาก็สิได้แล้ว สักกระชังไปอีก นั่นก็สิได้เป็นสองกระชังครับ เฮาก็ค่อยเถิบๆๆไปเรื่อย แต่กี้บ่าวนองก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะครับเนาะ เฮาก็ เฮาก็ต้องเฮ็ดน้อยไปหามากเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือคนเฮางบน้อย เฮาก็ต้องเฮ็ดไปตามงบ หรือว่าตามกำลังของเฮา แรงบ่ค่อยหลาย เฮาก็ต้องเถิบไปเรื่อยๆ ค่อยย่างไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ย่างเทื่อละก้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จะกลายเป็นได้หลายเอง นี่ แต่ละปีแต่ละปีเฮาเฮ็ดอยู่บ่เซา ก็สิเถิบไปเรื่อย ได้หลายไปเรื่อย นะ กลายเป็นได้เป็นอาหาร ได้เป็นเมนูเจ้าของได้อยากได้กินตามไร่ตามสวนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่ก็สิได้เบิ่งสองอย่าง สองแบบ สองปลา คือได้อยู่ในบ่อดินนำแหน่ ได้อยู่ในกระชังนำแหน่ ข้างนอกก็สิเป็นปลากดเหลืองครับ กดเหลือง สิเน้นปลากดเหลืองหลายในบ่อนี้ แต่ก่อนสิเป็นบ่อปลาสวาย นี่ครับ เอาปลากดเหลืองมาปล่อยลง นี่แหละครับผม นี่ก็สิเป็นบ่อปลาเข็ง บ่าวนองก็พาพี่น้องมาย่างเลาะ หรือว่ามาอัปเดตเบิ่งปลาเฮานำแหน่ เพราะว่าบ่อนี้ให้เบิ่งแล้วไซส์ขนาดปลาใหญ่ขนาดใดเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับผม นี่แหละครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ